สองพันห้าเนาะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันสองพัน
เพื่อนไม่เห็นบูป่ะวะ
ที่นี่ค่าน้ำค่าไฟ
กูไม่เห็นเหมือนกันว่ะ
พันแปดค่าน้ำ
เออกูไม่เห็นเหมือนกันว่ะเพื่อน
สองพันห้าค่าน้ำค่าไฟพ่อ
ฝั่งบูอ่ะ กูไม่เห็นเลย
ที่ย้ายไปอยู่
มึงเห็นไหมล่ะ เราอ่ะเห็นแต่ฝั่งชน
มัดจำจ้ะ
เออเพื่อน
แรก
อืม
อืม
ตอนแยกโรถเดือน
เยอะเนี่ยอาวุธของเรา นั่นแหละ
เชียนอยู่เดือนละพันแปด
พันแปด
โอ้โห
มันก็หลาย
อือหือ
บนอื่นก็สองพันห้า
สองพันห้า
เฮ้ย
ไม่ต้อง
เมื่อกี้กูเห็นไอ้พวกไอ้พวกอินว่ะ
คิดค่าน้ำค่าไฟแล้วน่ะบริโภคไปอยู่น่ะพันหก
ไม่เห็นเหรอวะ
พันหกแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟหมดแล้วไอ้พวกน่ะจ่ายเดือนละพันสองใจพร้อม
หากูกูรู้ปะล่ะ
ถูกกว่าไป
เดี๋ยวกูไปหาพวกอินกันนะ
ห้าหกเจ็ดร้อย
เฮ้ย
บริโภคไปอยู่น่ะทุกวันนี้น่ะพันหกพันหกที่นี่รวมค่าน้ำค่าไฟแล้วน่ะมันจ่ายต่อคนน่ะพันสองสองคนแต่พร้อมมันติดสองพันสี่สองพันห้า
เอ้ย ถืออาวุธที่พร้อมหมด เฮ้ย
ถ้าอันนี้น่ะที่หนูไปอยู่ที่แรกน่ะสองพันห้าไม่เกี่ยวค่าน้ำค่าไฟก็เจ็ด
มันมันพวกไหนวะ มันพวกไหนวะ
มันหักหมดแล้ว สองพันห้า
อย่าลืมเด้อรถลืมเนาะ
อันนี้อันนี้พันแปดอันนี้
เฮ้ย
พันแปด
ถูกพันแปดไป
เออ
ถามวะ
พันแปดได้บอกที่พันแปดดิ
อยากซื้อ
เออ
เอ้ยเว้ยพวกเราเออ
ก็ไม่รู้ก็ว่าไอ้กุ้ง
รู้เราพวกไหนพวกไหนตีมันก่อนเลย
กุ้งมีกี่ตัวกูทำไม กุ้งมีกี่ตัวกูทำไมคุยใช่กันบอกว่า
เฮ้ย พวกเราก็ชนเหมือนกันด้วยว่ะ
ถ้ากุ้งไอ้
จะตีกันทำไมวะ
ช่วยจ้างห้องก็เดือนละพันพันแปด
โอ้
พันแปด
เสียเวลาชิบหาย
พร้อมแล้ววะ
ทุกอย่าง
เฮ้ย ชนวะกันชนไว้
เน็ตทางไหนเน็ตก็มีเขามีเน็ต
อินเว้ย
เขามีเน็ตเขามีตู้เย็นเขามี
มามา
อะไร
ตู้เย็นเพิ่งเข้าไป ตู้เย็นมันเครื่องซักผ้าน่ะเพิ่งเข้าไป บ้านแกน่ะไม่มีไอ้ดอกทีวีก็ไม่มี
ไอตัวตึงไว้ตัวเนี้ย
ไอ้เมียคนกลับบ้านเมิดเพราะว่าหย่ากันก็เมียเด้
ไอบิลลี่เหรอ
ตู้เย็นก็ไม่มีที่นี่มีแค่สอง
ฮึ มา
ก็เลยให้เจ้าของห้องเขาน่ะผ่อนตู้เย็นแล้วพี่เชียนน่ะผ่อนเครื่องซักผ้า
สัตว์มิ่งสัตว์มิ่ง เออ ดีก่อนดีก่อน
แต่กุ้งไม่ช่วยเขาออกข่าวไฟหรือว่าก็ไม่รู้นะ
เออ
มันใช่ไงมันใช่ร่วมกัน
เออ
ใช่ด้วย
เออ
แต่ถ้าว่าเขาไม่ให้
ไอตัวนี้เป็นตัวตึงเหรอวะ
ถ้าพูดว่าอนาคตน่ะถ้าเขาไม่ให้คบอีบาก็ต้องให้กุ้งแยกออกถ้ากุ้งไม่แยกออกน่ะอีกุ้งจะเสียนิสัยไม่เอาน้อง
ร้าย
ปล่อยลุงอยู่ตัวเองไม่ไม่ได้ปล่อยลุงอยู่ตัวเองไม่ได้
มึง มาเจอกับกู
ถ้าเขามีอะไร
ไอ้บิลลี่
เออถ้าให้พวกถ้าให้น้องอยู่ตัวเองน่ะ
มาเจอกู
ไม่ได้ดอกมันเสียนิสัย มันกี่กลายเป็นคนที่ว่าเห็นแก่ตัวอีกต้องให้มันแยกออกมา
เฮ้ย
ต้องให้เข้าบอกต้องให้
ชนไป
ต้องให้เจ้าของบ้านบอกกุ้งแยกด้วยต้องบอกเชียนบอกด้วย
อินไป
โอ้ยใครเขาจะไป
ถ้างั้น
โอ้
บอก
โอ้ยนี่ก็เพื่อนนี่ก็
ถ้างั้นไอ้กุ้งไม่ได้แยกออกเพียงแค่ตัว
ใครเขาจะไปบอกให้มันแยกออกจะบ้า
เอ้ย
หรือไม่เป็นไรใครจะไปรู้ไม่ใช่ห้องเอง
แม่งเอ้ยเสียศักดิ์ศรีหมดไอ้พวกอินเอ้ย
ก็บอกแล้วไม่ใช่บ้านเองไม่ใช่บ้านเอง
อืมไอ้พวกอินมันฆ่าไอ้ ไอ้พวกอินมันฆ่าไอ้บิ๊กก่อนเหรอวะ
โรงงานมันก็คนละกะ
อ๋อไอ้เพื่อนไอ้พวกอินมันฆ่าไอ้บิ๊กวะ
ห้องน้ำมันก็จะมีห้องข้างล่างห้องหนึ่งห้องข้างบนก็ห้องหนึ่ง
เฮ้ยมึงไปทางไหนวะไอ้โจร มึงเห็นใครวะกูตามก่อน
มีช่องของเรา
มีแค่สองห้องน้ำอ่ามีแค่สองห้องน้ำเด้อ
ฮึ เสียงอะไรวะ
ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้แหละนี่
เดี๋ยวขอไปดูตรงนั้นก่อน
เออแล้วก็มีทีวี เวลาเลิกกะเลิกอะไรมาก็กินเหล้ากันเบิ่งไงลำเบิ่งไป
เพื่อนว่าไงเพื่อน มึงนี่ใครวะเดี๋ยวไปดูก่อน
อีเพื่อนคนนี้มา
ไปดูก่อนไปดูก่อน
สี่คนอยู่รวมกันเต็มห้องว่า
ก็ไม่มีใครดูอ่ะ เฮ้ย
ก็กินเหล้าด้วยกัน
ฝั่งอินเหรอวะ
เราไม่เคยคบเพื่อนมา
ขอไปดูก่อน
เพื่อนในเพื่อนในกลุ่มก็มา เพื่อนวิเชียนก็มาพากันกินรวมกัน
ชนไป
นั่งอยู่รวมกันวะ
ชนไป ตามมันเพื่อน
มันจะจบอยู่นี่นี่เร็วมันจะจบแล้ว
มาดิสัตว์
ถึงกุมภาก็จบแล้ว
มึง จะกูเปิด
แต่มันไม่ได้ไปทำดอกก็คือ
มึง
นี่ลอง
เรื่อง
มาดิ
ลองถามว่า
ไอ้โค้ดมันก็ว่าไอ้
จะกูเปิด มึง ม
กุ้งจะให้ก้มอยู่ได้ไหมนะมันก็บอก
ึง วิ่งแล้วชิบหาย
เออมันได้พี่น้อง
ไอสัตว์เอ้ย
ถ้าว่าถ้าว่าไอ้กุ้งเห็นแก่ตัวไม่ให้อยู่ก็กระป๋องถ้างั้นให้มันแยกออก
มาดิ เฮ้ย
ถ้าไม่ให้มันเอาไม่เอาน้องไม่ได้มันต้องให้มันแยกออกมาใจเที่ยง อ่ายุ่งเกี่ยวไม่รู้เรื่อง
เอ้ยพวกอินโคเขียวอะ
ทำไมเห็นแก่ตัวอยู่ตัวเองไม่เอาน้องโดนกระโบน
โอ้ย
ต้องมาอยู่กับน้อง คือว่าไงก็ต้องมาต้องมาอยู่กับน้อง
หนีก่อนหนีหนี
มันหาอยู่ติดกันไม่ได้
โอ้ย
น้องไปวุ่นวาย เออไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ห้องไม่ได้กว้าง
ฟาร์มก่อนเถอะอีอิน
แต่น้องไม่วุ่นวายเราต้องมีพี่มีน้อง
เดี๋ยวมึงเจอกู
เราต้องอยู่ทั้งพี่ทั้งน้องแต่เราที่เห็นอยากอยู่ทั้งคน
ห้องห้องไม่ไม่กว้างขนาดนี้ดอกเนี่ย
เอ้ย
อาจจะกว้างเลยกว้างสาวไปแค่นี้
โอ้โอ้
แน่
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
โอ้โหเกิดเป็นตอนเช้าแล้วเหรอเนี่ย
เราไม่เคยยุ่งเกี่ยว
ไอ้พวกอินเอ้ยมึงทำแสบไปนะ
มันจะติดนิสัย
เอ้ย
ถ้ามันไม่เอาน้องมันจะมาอยู่มันน้องมาเลย
มึงไปไหนวะ เดี๋ยวกูไปหาพวกอินก่อนวะ
กันนั่นแหละ
เออพี่ถ้าน้องต้องอยู่ด้วยกันไปอยู่กับคนอื่นเติดเมิด
ไปเพื่อน เอ้า
น้องอยู่แต่เองก็โดน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาอาวุธเลยดีกว่า เราจะไปมือเปล่าไม่ได้
ฟ้าผ่าลงหัว
ตรงนั้นแหละเป็นโรงงานมันอยู่ตรงนู้นแบบ
สวัสดีเพื่อน
โอ้เขาจะทำโปรโมท
ลงมาให้เชียนอยู่กับเพื่อนมันไปให้มันออก
เราต้องอาวุธก่อน
ร้านเสือสวน
มา
อาวุธอาวุธอาวุธ
เนี่ยจะมาให้น้องอยู่แต่เองไปอยู่กับคนอื่นก็โดน
เนี่ยอันนี้คืออะไรอาวุธอะไรเนี่ย
น้องโมให้น้องโมต้องน้องนั่น ฮะ น้อง
อันนี้ด้วย
เป็นไปตามธรรมชาติ
ยังไงก็เสียค่าห้องจะบาท
อือแล้วก็อันนี้ไม้อะไรใช่ไหม
ไม่ยาก
ไม้ด้วย
โอ้ยังไม่ได้เคลียร์เลย
มันก็เป็นไม้อะไรสักอย่างไม่ใช่ไม้ดิมีด
ยังไม่ได้
นี่รู้สึกว่า
<coughs> เดี๋ยวไปหาพวกอินก่อนดีกว่า
เคลียร์เรื่องเดียว
ที่กินเบียร์ตามอำเภอใจแล้ว
เดี๋ยวพามันมาหาทัพกูแล้วให้พวกมันกระทืบเลย
นั่งติดเหล้าติดเบียร์แล้ว
ใคร
ไปเดี๋ยวไปหาพวกอินก่อน
กุ้งแห้ง
เฮ้ย
มีแต่ดีๆน่ะ
พวกเรา
พอไม่นั่งไม่ทาไม่ถึงอนาคต
ชนไว้ ชนไว
เดี๋ยวตาบ้านมันอยู่
้ ชนเว้ย
เนี่ยถึงเวลาสัก ให้แม่เดือนละพันห้าก็โอเค
ฟันไว้ฟันมันฟันมัน
แล้วก็นั่นตอกกินแตะเบียร์
ฟันมันฟันมันฟันมันเอ้ย
อร่อยดีเบียร์
เออ
ตาไปแค่ดูว่ามันอร่อยไหมล่ะ
เออ เพื่อน
ไม่ลอยหรอก
มาได้บี เอ้ยมาได้จอด
อืมเดิมคนน่ะไม่ใช่อะไรหรอก ถ้ามากี่ไม่ลืมหูลืมตาไปเรียกอะไรมองเด็กตะเบีย
มึงเด็ก ไอเด็กบ้าน ไอเด็กบ้านเหรอวะ ไอเด็กบ้านทำอย่างงี้กับพวกเราได้ไงวะ
มันเนี่ยมันไปทำงานทำไมก็อยู่บ้าน
ไอเด็กบ้านไอชาชั่ว
แม่อีนี่ไม่เก็บดอกตังค์นะเขาเก็บทีหลัง
มันต้องมีเด็กบ้านแน่นอน
อยากหาแต่เบียร์ โกงกันนึ่ง
เพื่อนแถวนี้มีมันมีเด็กบ้านแน่นอน
มันไม่ใช่
ไอเด็กบ้านมันขายจอดไปแล้
ถ้าสมมติว่าจะไปทำงานอ่ะเออถ้าว่ามันไม่อยู่
ว
มันอยู่ได้เทียนมันไม่เอาน้องมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่นิสัย
จะฟันกันดิพวก
มันไม่ใช่น้องมันอยู่
เฮ้ยมาจากทางนี้เหรอวะเดี๋ยวไปหาพวกมันก่อน
เทียนมันอยากอยู่กับเพื่อนมันไงมันอยู่ไป
เดี๋ยวไปหาพวกแม่งเลย
อยู่กับน้อง
ต้องจะเล่นให้เปิดเลย มันทำเพื่อนกู
ดูเดามันไปทำงานได้ตรงไหน
เออ
ตรงไหนใกล้ตรงไหนไกล
มันก็อยู่แถวๆนั่นแหละ
วิ่ง ไหนไอ้พวกอิน
ไอ้แชมทำงานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอไอ้พวกอินมันมา มาที่โรงเรียนเรา
ไอ้แชมทำงานแล้วเนี่ย
แข่งไปสัมภาษณ์งานแล้ว
นั่นไงพวกอิน โรงเรียนอินทละ
กลางวันวันนี้เลยจะสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้
นี่ใช่ไหม
โตหรือเปล่า
เออนั่นแหละก็
เฮ้ยนายมาด้วยเหรอ
ได้ทำอยู่ดอกไอ้แช่ม มันเลือกบอลโอ้ย
ไอ้พวกอินทละ
งานถนัดของมันน่ะ
เออ อาวุธของมันนี่ดีนี่
ต้องเป็นโรงงานของคนญี่ปุ่นน้อยแช่ม
โคตรดีเลย ด้วย
มันถนัดมันก็ทำง่ายเอง
อุ่นที่หลุดมาเห็นคิง เฮียนไม่เกี่ยวเด่นถนัด
อือ
มันก็อยู่ได้อะมันก็เออมันอยู่ทน
มันอยู่ได้อืมมันถนัดของมันแล้วมันมีวุฒิแค่มสาม
โอ้ย
มันก็ถนัดตรงนั้นมันก็มีโอมีอะไรทุกอย่างมีสวัสดิการ
ไปดีกว่า เสียเวลาชิบหายแม่ง เออนี่นี่นี่ เออ
ใคร
กินไม่เห็นเด็กบ้าน
ปุ่นมีแต่
ใครมันทำไอ้อูวะ
จีนมีแต่ฝรั่ง
ถ้า
โอ้ย
ถ้า
ช่วงนี้มีแต่คนทำเว้ย
ถ้าถ้าตามใจจริงนะมันก็อยู่ได้แค่มันรู้แต่ว่า
แล้วพวกเรา
ไอ้โก้มันก็เครียด
อยู่นิ่งๆทำไมวะ
ว่าพี่กูพี่กูแมวกูมันก็คิดอย่างนั้น
โอ้ ไม่ไหวเลยพวกมึง
ให้มันอยู่คนเดียวมันไม่ใช่นะถ้าให้เขาอยู่คนเดียวมันไม่ใช่
ไม่ไหวเลยยื เดินก็ค้างอะไรก็ค้าง
เออ
แต่ไปก่อนดิ
ถ้าพอ
เฮ้ย
คิดเรื่องมากมันก็เองมีอะไรมันก็จะ
รำคาญว่ะ
เดี๋ยวก็พูด
ซีเรียส ใหญ่
ถ้าพูดก็ต้องว่าก็น้องก็มาอยู่อย่างผมบางทีก็
จะขอนั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า จึ๊บ
ออกไปอยู่กับน้องเออ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ป้า
ตรงนั้นคืออะไรวะ
เอ็งก็ต้องออกไปอยู่กับน้องเขาก็ให้มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละเออนี่พ่อก็คือท่านอยู่
จึ๊บ
มาอยู่ด้วยกันว่า
โอ้โหไม่เห็นแม่งโคตรจุดเลย
อยู่ได้อยู่ไหม
เฮ้ย ชนเว้